กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ในช่วงเย็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีในพูดข่าว ไอ ที ครับ ข่าวแรกที่เราจะมาอัปเดตกันในพูดข่าว ไอ ที นะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ vivo วาย ห้า หนึ่ง เอส โทรศัพท์มือถือ ห้าจี ในราคาที่ประหยัดเป็นรุ่นน้องใหม่ของเขา มาพร้อมกับหน้าจอ หกจุดห้าสาม นิ้ว ชิปเซ็ตที่ใช้เป็น Exynos แปดแปดศูนย์ พร้อมกล้องหลังถึง สาม ตัว ความละเอียดเลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล ในราคาเพียง แปดพัน บาทเท่านั้น ถ้าพูดถึงวงการสมาร์ทโฟน ห้าจี ในยุคนี้นะครับ ไหนๆก็ใช้ ห้าจี ได้แล้ว สมาร์ทโฟนก็ควรที่จะมีราคาที่ประหยัดลงมา และรองรับ ห้าจี ได้บ้างด้วยนะครับ ล่าสุดโทรศัพท์มือถืออีกรุ่นหนึ่งที่เปิดตัวออกมาเป็นของค่าย vivo ครับ ในรุ่นของ vivo วาย ห้า หนึ่ง เอส ที่รองรับ ห้าจี และเป็นโทรศัพท์มือถือที่ราคาเพียงแค่ แปดพัน บาทเท่านั้นเอง ถ้าเป็นของแบรนด์อื่นก็ไปที่หมื่นอัพกันแล้วเนาะ ซึ่งเจ้า vivo วาย ห้า หนึ่ง เอส นะครับ เป็นโทรศัพท์มือถือรองรับ ห้าจี จัดอยู่ในเรทโทรศัพท์มือถือระดับกลางที่ดูพรีเมียม ตัวเครื่องมีหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด หกจุดห้าสาม นิ้วความละเอียด Full เอช ดี Plus สัดส่วนของเขาคือ สิบเก้าจุดห้าต่อเก้า พร้อมกับการเจาะรูวางกล้องหน้าไว้บนหน้าจอครับ ภายในขับเคลื่อนด้วยชิปเซ็ต Exynos แปดแปดศูนย์ พร้อมโมเด็ม ห้าจี ในตัว ซึ่งรองรับสัญญาณแบบสับ หก กิก ทำงานร่วมกับหน่วยความจำ แรม หก กิก แล้วก็ รอม หน่วยความจำในตัวเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด พร้อมแบตเตอรี่ความจุ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ที่รองรับระบบการชาร์จที่เร็วถึง สิบแปด วัตต์ ผ่านพอร์ตการเชื่อมต่อแบบเก่า Micro ยู เอส บี และมีเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมืออยู่ที่ด้านข้างของตัวเครื่อง หน้าของการถ่ายรูป vivo วาย ห้า หนึ่ง เอส ให้กล้องหลังมาถึง สาม ตัว เลนส์หลัก สี่สิบแปด ล้านพิกเซล เลนส์ต่อมาคือ Depth Sensor สอง ล้าน และ Macro ถ่ายระยะใกล้ สอง ล้านพิกเซล หมายความว่ารุ่นนี้ไม่มีการถ่ายภาพมุมกว้างอย่าง Ultra Wide มาให้นะครับ รองรับการบันทึกวิดีโอ โฟร์ เค ด้วย ในส่วนของกล้องหน้าให้มา หนึ่ง ตัว ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล vivo วาย ห้า หนึ่ง เอส มีให้เลือกทั้งหมดถึง สาม สีด้วยกัน ได้แก่สีดำ สีน้ำเงิน สีขาว เปิดให้พรีออเดอร์แล้วนะครับ ที่ประเทศจีนผ่านทางเว็บไซต์ vivo และจะเริ่มวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่จะถึงนี้ โดยมีราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด หยวน หรือถ้าตีเป็นเงินไทยคือ แปดพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับ หวังว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้จะมีแผนที่เข้ามาขายในไทยบ้างเนาะ เราจะได้มีโอกาสได้ใช้โทรศัพท์มือถือ ห้าจี ในราคาที่ประหยัดมากยิ่งขึ้น
Vivo.
We're bringing five G
ถัดมาที่ข่าวที่สอง
to
ครับ MediaTek ได้มีการเปิดตัวชิปเซ็ตรุ่นใหม่ของเขาในชื่อว่า MediaTek Dimensity เจ็ดสองศูนย์ ชิปเซ็ตรองรับ ห้าจี สำหรับโทรศัพท์มือถือรุ่นกลางตัวใหม่ ที่อาจจะทำให้โทรศัพท์มือถือ ห้าจี มีราคาเหลือแค่ไม่กี่พันบาทเท่านั้น MediaTek ผู้ผลิตชิปเซ็ตรายใหญ่จากไต้หวันนะครับ ได้มีการเปิดตัวชิปเซ็ต ห้าจี ระดับกลางรุ่นใหม่ในชื่อว่า Dimensity เจ็ด ดสองศูนย์ และเป็นชิปเซ็ตรุ่นแรกของตระกูล เจ็ดร้อย เตรียมเปิดตัวกับโทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่เร็วๆนี้ พร้อมกับการกระชากราคามือถือ ห้าจี ให้ถูกกว่าเดิมครับ MediaTek Dimensity เจ็ดสองศูนย์ ผลิตบนเทคโนโลยี เจ็ด นาโนเมตร ประกอบด้วยแกนประมวลผล แปด แกน Cortex เอ เจ็ดสิบหก สอง แกน แล้วก็ เอ เจ็ดสิบห้า หก แกนครับ พร้อมด้วยหน่วยประมวลผลกราฟิก Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี สาม ซึ่งชิปเซ็ตเนี่ยรองรับแรมมาตรฐาน แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็รอมมาตรฐาน ยู เอฟ เอส สองจุดหนึ่ง พร้อมเทคโนโลยี ห้าจี Ultra Safe ช่วยประหยัดพลังงานในการใช้เครือข่าย ห้าจี ด้วยสำหรับฟีเจอร์เด่นของ Dimensity เจ็ดสองศูนย์ เนี่ยก็คือรองรับการแสดงผลหน้าจอด้วยอัตรา refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus รองรับ Bluetooth ห้าจุดหนึ่ง หน่วยประมวลผล เอ พี ยู ขั้นสำหรับระบบ Machine Learning และรองรับกล้องหลังที่มีความละเอียดสูงถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซล รวมถึงกล้องคู่ ยี่สิบ ล้าน แล้วก็ สิบหก ล้านก็รองรับเหมือนกัน รองรับการถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค MediaTek ยืนยันว่าสมาร์ทโฟนที่ใช้ Dimensity เจ็ดสองศูนย์ จะเปิดตัวในเร็วๆนี้ ทั้งสมาร์ทโฟน ห้าจี ที่ใช้ชิปเซ็ต Dimensity แปดสองศูนย์ ที่อยู่ในราคา แปดพัน บาท การที่เปิดตัว Dimensity เจ็ดสองศูนย์ จะทำให้โทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน ห้าจี ยิ่งถูกกว่าเดิมอีก เหลือแค่ไม่กี่พันบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอนาคตที่สดใสแหละ เราจะได้ใช้สมาร์ทโฟน ห้าจี ในราคาที่ประหยัดมากยิ่งขึ้นอีกนะครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ แล้วคนนี้เราต่อไปนะครับ ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้าในทุกวัน สวัสดีครับ บ๊ายบาย